สวัสดีค่ะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์เด้อค่ะ พวกดิฉันสรภัญญะบ้านเอ้สิมาฮ้องสรภัญ แล้วก็ขอกล่าวคำก่อนจ้า เขื่องในหนองธรรมชาติ ธรรมาสน์สิงห์งามเด่น สงบเย็นป่าบึงเขาหลวง เรือสวง ลำน้ำชี มัดหมี่ภูมิลำเนาภูมิปัญญา พวงประชาพาใฝ่ธรรม งามล้ำพระใหญ่ พุทธสถานศูนย์รวมใจ เทิดไทยองค์ราชัน จากสรภัญญะ ผู้สูงอายุบ้านเอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เตรียมตัวพวกเราเอ๋ยเตรียมตัวเลยปรานุเมือง
เตรียมตัว นั่งขยงกราบไหว้ลงทุกทุกคน กราบลงครั้งที่หนึ่งระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบลงครั้งที่สองตั้งใจปองต่อพระธรรม กราบลงครั้งที่สามขอความงามจากพระสงฆ์ กราบลงถึงสามหนทุกทุกคนจงพร้อมกัน
มาลา
ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาแด่พระพุทธผู้ได้ตรัสรู้มา บูชา แด่พระธรรมผู้ได้นำบำเพ็ญมา บูชาแด่พระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาแด่พระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้จงเกิดมีแด่ข้าเถิด